เขาไม่เอาตาม
ถ้าเดินขึ้นฮอตทีแรกชนะเลยนะ
เออ มันต้องวุ่นวายไอ้ทางนี้กว่าจะมา
มันต้องวุ่นวายพวกนี้ กว่าจะมา แล้วมันมีแบ็คอยู่ข้างล่าง
เราก็มีแบ็ค
บุกแล้วมาบุก
ไปสิครับอยากบุกกินก็กินสิ
มาผมมาบุกมาผมมา
หมากผมหมากบุกเลยครับ เราก็บุกไปสิ
มาบุก
บุกไปสิ
มาบุก
เราก็บุกไปสิไล่มาสิ
มาบุก
เราก็หลบมาเพราะว่ากัน
มาบุกแล้ว
บุกอีกแล้วเหรอบวกอีกแล้วเหรอ เขามาด้านนี้ เขามาด้านนี้ไหลมาด้านนี้เลยเราก็ไหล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 ไปด้านนี้ก่อน
เอามา
มา มา
มาบุก
มาบุกอะ มาบุกนี่ เราก็บุกไปก่อน
กิน
กิน
ไหลสยองโลกแล้ว
ไหลแล้วเหรอไหลแล้วเหรอ เขาก็ยังเดินอีกนานเราก็ไปเรื่อย
ไปเอา
ไปสิครับเหลืออีกสองตา
ไป
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
ไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว แพ้แล้ว
ไม่ทันเหรอ
แถว เลี้ยงหนึ่ง เลี้ยงหนึ่งก่อน
เดินหนึ่งเราก็ไปหนึ่ง
ล็อกนี่ล็อกนี่
ล็อกเลยเหรอ เราก็ ไปสี่อยู่ไหมล่ะ
ล็อกแล้วคราวนี้
แล้วแต่ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไร
ปูนปูน
คุณคูณเหรอคุณคูณเหรอ
เดินตัวนั้นเขารู้ไปดิ
ไม่ต้อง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 
อ้าวไม่เดินตัวนั้นเขารู้ไปเขาให้เขาเสียจังหวะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาฮอตออกจากตานี้ตัวนี้
ไม่ต้อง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 
เฮ้ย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 
ก็เข้า
ไม่ต้อง
เดี๋ยวกูจะไม่พูดอะไรเลยมึงหยุดละ
ก็เดินตอนนั้นเข้ารูไง เขาต้องย้ายฮอต
เขารู้แล้วมันก็ต้องมีตัวเดินอยู่ตัวนั้นเนี่ยดูก่อนถ้ายายนี่
เขาก็ต้องย้ายฮอตจะได้เข้าฮอตได้
มันก็มีอยู่ตัวเดียวที่จะเดินเราเข้าเขาก็หนีนี่ ไปก่อนเขาแล้วกัน
เห็นไหมเขาต้องย้ายฮอตย้ายฮอตเราขึ้นเบี้ยล่างไป ของที่ความนี้ ถ้าเขาบังคับกินเขาก็มาจับที่เดิมไม่ได้
เราเลยเหรอ
กิน
ทันไหม ทันไหมทันนี่นี่
นึกว่าไปกินตัวล่างกินตัวล่าง
เอา
กินสักหางไม่ได้เหรอ ให้กินหางหนึ่งไม่ได้เหรอ อยากให้กิน ไอ้ไปไหนอ่ะ
นอน
นอนไหนอ่ะ
เดี๋ยวที่ใจเย็นก่อน
ไม่นอนนี่อ่ะ
เฮ้ยกูบอกว่ากูจะไม่พูดแล้วนะให้นิ่งเลย
เสียได้ไงผมได้สามตัวตรง
กันนี่ไม่ได้ก็ต่อ
โอ้โห
ไปอีกแล้ว
เสียได้ไงผมสามตัวตรง
อ้าวดีท่าฮอต
ก็จริงอ่ะ
โอ้
ก็ไม่เป็นไร
คุณเสียผมได้สาม
เราก็ว่ากันใหม่
หมากเป็นต่อเล่นเป็นแตนอีกแล้ว
อ้าวไป
ไฟใหม่
อีกแล้ว
สามเทียบเลยเหรอ
ไฟแล้วนะ
เอาฮอตตุ่มลงไป
ฮอต ตุ่มเข้าไป
เสมอหรือเปล่า เสมอ
ก็แล้วแต่
หมากเป็นต่อให้เบี้ยตัวเตี้ยต่อฮอตค่อยลงงง
เปิดเข้าไปนี่
เดินเข้าไป
เรียบร้อย
ไปมัน
เธออะไรล่ะเราก็เข้าฮอตไปก่อนทีละตัว เออ
เขาบังคับ
บังคับอะไร
จะเหลือฮอตเดียว
ใช่อะไร
จะเข้าไปจะเหลือฮอตเดียว แพ้เลย
ไม่แพ้นะ
เดี๋ยว
ไม่แพ้นะ
แพ้
เข้ากินแล้วอ่ะไม่จะไปไหนละเข้ากินก็ต้องหนีออดอ่ะ
กินก็หนีเข้ารูคุณกินมาคุณเหลือฮอตเดียว
เออ ใช่ว่ะ
เดี๋ยวฮอตเดียวแล้วเดี๋ยวดูกันอันนี้
ก็ ฮอตดีๆไปให้เบี้ยอยู่ตูดต่อไป ยึดหลาย
ไม่เอา
ไม่งั้นจะได้สามฮอตสภาพเสร็จแล้ว
เออขึ้นมาเป็นรองแกนะ
เออซื้อ
แล้วเดินไปเดินมาเอ๊ะมันเนี่ยเขาขึ้นสูงมาไงจะมาเข้าฮอต
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เขาจะเข้าฮอตตั้ง3-4ตัวแล้วฮอตตัวนั้นไปให้อีตูดต่อไปให้ตูดเบี้ยต่อ
ตั้งใจเบียร์เนี่ย เดี๋ยวไปแล้ว ไปก็มา ตังก็เลิก
ซึ้งเลยคราวนี้
ไม่ซึ้งไม่ซึ้งเดี๋ยวก่อน
ถึงแล้วพอดี
แค่ฮอตเดียวแล้วตัวนี้ก็เสือกมากัด
เข้ามากันครับเข้าไปก่อนเข้ามากันเดี๋ยวเข้ามากันทีหลัง จริง
มันไกล
จริง
เขาต่อฮอตแล้วเบี้ยกระดิกไม่ได้ แล้วจับเส้นนี้ด้วยนะ
โทษทีนะพี่
จับก็จับสิ
แม่ผมโทษที
ลุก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 
ผมอยู่กับคนมามากเกินไปแล้ว
ขึ้นมานี่ก่อน
อะไรอะไรอะไรยุ่งวุ่นวายอะไร
ทีเดียวคราวนี้
ทีเดียวกันเนี้ย
วุ่นวายอะไรกับแฟนผม มีปัญหาอะไร ต่อยกูไหม
อ้าวพอดีเลย
ต่อยกูเปล่า
มาทางนี้
เราเร็วละตา
หมาก
ทำไม่ได้อีกแล้ว
เป็นตอหมากเป็นตอเลยเป็นแตนอีกแล้ว
ยุ่งนะยุ่งนะยุ่งนะ
ขี้บ่น ขี้บ่น
เฮ้ย
มันมาจ่ายตังค์ให้เนี่ยวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงเกินไปแล้วไปไกล ไปไกลไปไกล
แก้หมากนี่ก่อน
เฮ้ย ไปไกลไปไกลไปไกลมึงไปไกลกู เออมึงยุ่งกับเมียกูเออไปไกลเลย เออ
อย่างนี้ไหม
เดี๋ยวโดนส้นตีนกู เออเดี๋ยวกูจัดให้มึงแหละไม่ต้องห่วงหรอก จะส้นตีนจะลูกปืน ถามมึงก่อนมึงไปยุ่งมากมาย ไม่มีอะไรให้กูยืมมึงไปเลย เอามาสักแสนดิ เฮ้ย มาแสนนึงกูเอา200,000ก็ได้
ไปกินเลย
กูไม่ได้ง้อใครนะเว้ยบอกไว้ก่อน โอ้ย มันจะโมโหแล้วครับ อ๋ออันนี้ เก็บรถก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเขาไม่รับรถ รถไฟไม่เยอะเยอะกว่านั้น
กินก็อุดใช่ไหม
ราคาแพงกว่าเจ้า
คนละตัวไป
อืม
ไปไปไปจบเลย
มาเป็นตูดให้เราแล้วก็ซอยไป
ไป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 
โอ้ยเยอะมาโดนตัวนี้อีกเหรอเนี่ย
นี่มีชูมีชูนะนี่ไง
โอ้ซาซอยสองไป โอ้โหมือเลย
ในส่งในแขกนะ
เหมือยังไงวะ
เอ้ยถ่ายคลิปมาดูเหรอ
มีตังค์รู้มีตังค์
เหมือยังไงวะ
ตายแล้ว
มันว่าเหมือ
เราไม่มีตังค์
มันว่าเหมือยังไงวะ
สู้แขกไม่ได้หรอก
มันจะขึ้นฮอตอีกตัวเนี่ย
เหรอ ขึ้นได้
ไม่เยอะหรอก คนอย่างผมอ่ะ
แล้วก็ขึ้นไป
ทำอะไรวะเนี่ย
เลี้ยวครับเลี้ยว มันมาโดเลย
เนี่ย
มาโดเลย
โดนยังไง
โด
ทำเป็นหมดละผม
กินฟรีสิ
อ้าว
ที่ฟรีดิ
เออกินฟรี เดี๋ยวนะเดี๋ยวอะไรยัง ถึงก็ปล่อย
พูดเลย
กุดยังไงวะ
ไปมากดไม่
กุดเนี่ยเหรอ อ้าว
ถูกก็ได้
แล้วแต่ กุดก็แล้วแต่
โอ้ยจะหอม
ต้องเอาหมู
ถูกแล้วก็ไม่ได้กินอยู่ดี
กูอยากแบบกูจะเจ้าไปนะวะ
ว่า เอากินดูเฮ้ย
ไปโลดไปโลด
ไป
จับกินอ่ะ
ไหนวะ ได้หมด
ยาใส่ประกูดน้ำตีจะได้หอมนี่
ก็ไป
กิน
แพ้แล้วเสียไอ้ ก็ พี่เขาก็เดินอย่างเดียวอะ
เกลือเกลือ
อยากกิน
เกลือนี่
ยังไม่ไป
กระสอบนึง
งานยังไม่
เกลือนี่เป็นกระสอบ
นี่ ล็อกคอแรงไว้ก่อน
ไป
จบ ตอนเนี้ย อ๋อก็กินนะดิ
มันหลายฮอตเนาะ
เออบอกว่าย่อมจะได้แหละ
เหมือน เจเจอ